สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเห็นหลายคนเนี่ยเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมากันเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้เราก็ต้องมาจัดให้กันซะหน่อย โดยหลายๆคนเนี่ยจากที่ผมได้พูดเรื่องราวของเหล่าคาเทลเหล่าแก๊งค้ายาในเม็กซิโกไปเนี่ยก็อยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับปัจจุบันบ้างว่านอกจากเรื่องราวตัวละครจากซีรีส์นาคอสเนี่ยนะครับผมจะมีใครที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับในวันนี้เองเนี่ยผมก็ไปทำข้อมูลมาเพิ่มให้แล้วนะแล้วก็ได้เอาเรื่องราวของคนคนหนึ่งเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันละกันครับคนคนนี้เนี่ยมีฉายาเท่มากๆเลยนะครับผมว่าลาคาทรีนาครับซึ่งมันหมายถึง Grim Reaper ในแบบความเชื่อของเม็กซิโกเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าแบบเป็นเทพแห่งความตายเป็นเทพธิดาแห่งความตายเป็นพระแม่แห่งความตายอะไรแบบนี้นะครับผมก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับแล้วก็ลาคาทรีนาเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นพระแม่มันเป็นเทพธิดาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคนที่ผมหมายถึงนี้ก็เป็นผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนี่เป็นหนึ่งในบอสของคาเทลใหญ่ที่เรียกได้ว่าเป็นคาเทลที่โตเร็วมากๆและใหญ่ขึ้นมาอย่างเร็วมากๆเลยของเม็กซิโกนั่นก็คือ CJNG หรือว่า Jalisco New Generation Cartel นั่นเองครับหลายๆคนอาจจะไม่ได้เคยได้ยินเรื่องของคาเทล CJNG นี้เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันเพิ่งเกิดมาในปี 2009 นะครับแต่เรียกได้ว่ามันก็เติบโตอย่างรวดเร็วมากๆจนกลายเป็นหนึ่งในคาเทลที่ใหญ่ที่สุดในเม็กซิโกแล้วนะครับและสาเหตุที่มันเป็นแบบนั้นได้เนี่ยก็เพราะว่าตัวของซินาลัวคาเทลของเอลชาโปเองเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงยากลำบากจากการที่เอลชาโปเนี่ยนะครับในช่วงนั้นเองเนี่ยก็ต้องหนีแล้วสุดท้ายก็ถูกจับแล้วก็หนีจากคุกออกมาได้ถึง2ครั้งก่อนจะถูกจับไปใหม่นะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็ทำให้ความวุ่นวายในแบบการจะไปไล่จับแก๊งค้ายาเนี่ยถูกเบี่ยงเบนไปที่ตัวของซินาลัวคาเทลของเอลชาโปจนหมดครับเปิดที่ว่างให้คาเทลรุ่นใหม่อย่าง CJNG หรือว่า Jalisco New Generation Cartel เนี่ยได้เติบโตขึ้นมาครับทีนี้เองก่อนที่เราจะมาฟังประวัติของไอ้คาเทลอันนี้เนี่ยในสคริปต์หนึ่งนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของลาคาทรีนากันก่อนละกันท่านผู้ชมจะได้แบบเฮ้ยในโลกแบบแห่งเม็กซิโกเนี่ยมันมีแบบผู้หญิงเป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาด้วยอย่างนั้นเหรอคือเรียกได้ว่าหัวหน้าใหญ่สุดของเจ้า CJNG เนี่ยนะครับผมก็คือตัวของเอลเมนโชครับจากนั้นเองเนี่ยก็จะไล่ๆลงมานะครับผมเป็นระดับแบบผู้บริหารนั่นเองแน่นอนนะครับผมตัวของลาคาทรีนาเนี่ยนะครับหรือว่าชื่อจริงของเธอมีชื่อว่ามาเรียโลเปสเอสควาเวลนะครับตัวของเธอเองเนี่ยนอกจากจะเป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาแล้วนะครับผมจริงๆเองเนี่ยเธอก็โด่งดังมากๆใน Instagram อีกด้วยนะแล้วก็เรียกได้ว่ามักจะโพสต์ภาพตัวเองเนี่ยกับปืนอยู่เสมอๆเลยนะเรียกได้ว่าโชว์ power กันหน่อยนะครับผมมีปืนเนี่ยหลากหลายรูปแบบมากๆซึ่งตัวของเธอเองเนี่ยก็เป็นคนสวยเลยถูกไหมครับหลายๆคนเองก็งงนะครับผมว่าทำไมผู้หญิงที่เด็กขนาดนี้เนี่ยอายุแบบแค่21ปีเองก็ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้บริหารหนึ่งในหัวหน้าแก๊งค้ายาแล้วอย่างนั้นเหรอคือเรียกได้ว่าการที่เธอได้เข้าสู่วงการเนี่ยมันเริ่มจากการที่ว่าตัวของเธอเนี่ยอุ้ยเป็นแฟนคลับดารานะครับแล้วดาราเนี่ยนะครับผมก็มาเล่นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนบอสของ คาเทลเม็กซิโกในเวอร์ชันของผู้หญิงเนี่ยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าทำให้เธอเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจเลย นอกจากนี้เองเนี่ยแฟนของเธอเองนะครับผมก็ยังเป็นหนึ่งในสมาชิกระดับสูงนะครับของ CJNG Cartel นี้อยู่ด้วยนะครับทำให้ตัวของเธอเนี่ยสุดท้ายก็ได้เข้ามาสู่วงการและด้วยความที่ว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นแฟนของหนึ่งในผู้บริหารนะครับก็ทำให้เธอเนี่ยได้เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และในไม่ช้าเองเนี่ยนะครับตัวของเธอก็ได้คุมเกี่ยวกับพวกนักฆ่าในคาเทลแล้วก็ได้คุมอีกหลายๆส่วนมากมายเลยกลายเป็นคนที่เติบโตเร็วมากๆในอายุอันสั้นมากๆนะคิดดูอายุแค่ 21 ปีเองเด็กกว่าผมอีกในตอนนั้นเนี่ยได้กุมอำนาจมากมายแล้วก็ได้สั่งการในการฆ่าคนไปมากมายร่วมกับปฏิบัติการในการสังหารของแก๊งนี้อีกมากมายนับไม่ถ้วนเลยด้วยซ้ำอย่างในตอนที่ไปเปิดสงครามกับแก๊งอื่นเนี่ยนะครับผมก็ได้ฆ่าแก๊งอื่นเนี่ยแล้วก็จับใส่แบบพวกชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ยเอามาใส่รถบรรทุกก็เอาไปเททิ้งเลยนะแบบเทโชว์กลางถนนเลยนะครับก็คือโหดมากๆนะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยตัวของลาคาทริน่าเนี่ยนะครับผมก็ยังคุมปฏิบัติการมากมายนะครับมีการจู่โจมฆ่าเจ้าหน้าที่ทหารด้วยนะแล้วก็เปิดสงครามอีกเต็มไปหมดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าลองดูจากภาพที่กองทัพดีเห็นไหมชุดกองชุดเกราะอาวุธอะไรเนี่ยมากันเต็มมากๆเลยนะครับแล้วก็นอกจากกองกำลังที่มีอาวุธมากมายขนาดนี้เนี่ยก็เห็นได้แน่ชัดเลยถูกป่ะว่าคาเทลนี้เนี่ย CJNG เนี่ยมันต้องรวยมากๆแน่นอนนะครับผมก็เรียกได้ว่ามูลค่าของคาเทลนี้นะครับที่ถูกประเมินเอาไว้อยู่ที่ 50 billion ดอลลาร์นะครับผมหรือว่าตีเป็นให้เลขกลมๆเนี่ยก็คือ 50,000 ล้านดอลลาร์นะมันเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เป็นเงินไทยก็หลักล้านล้านนะครับก็คือรวยมากๆอ่ะมีเงินซื้อได้หมดนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้คาเทลนี้เนี่ยเป็นคาเทลที่ใหญ่มากๆแต่ก็เรียกได้ว่าด้วยความที่เป็นคาเทลที่ใหญ่เนี่ยก็มักจะตกเป็นเป้าอยู่เสมอนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับตัวของลาคาทรีน่าเนี่ยเทพธิดาแห่งความตายแห่งแก๊ง CJNG เนี่ยนะครับก็ได้เสียชีวิตลงนะครับจากการปะทะนะครับผมปืนกันกับเจ้าหน้าที่เนี่ยสุดท้ายถูกยิงตายนะครับก็เรียกได้ว่ามีรูปตอนเธอถูกยิงตายมาด้วยนะครับผมแต่เราก็คงต้องเซ็นเซอร์หน้าเอาไว้นะไม่งั้นมันจะเป็นภาพที่รุนแรงไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวแล้วกันของสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในเม็กซิโกในตอนนี้หากท่านผู้ชมนะครับผมอยากได้เรื่องราวของใครคนไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลมาให้นั่นเองช่วงนี้ก็กำลังอินกับเรื่องแบบคาเทลในเม็กซิโกเลยนะมันก็มีทั้งเรื่องแบบในมุมที่ดีแล้วก็ในมุมที่แย่นะครับผมเราก็ต้องฟังแล้วก็เอาไปวิเคราะห์เอาไปแยกแยะอะไรด้วยตัวของเราเองยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ